ครับเอาขึ้นมาแล้ววันแต่เบิ้งครับแต่รุ่นกันครับ ว้าว อู้ว้าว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 ครับกะเบิ้งแต่เบิ้งน้ำกันเนาะครับที่ได้อยู่ได้กินบ่ พอเขียวพากินพาม่วนก็สิ
ตัวเธอคือ
พาพี่พาน้องมาเบิ้งล่ะครับบรรยากาศทงไห้ทงหน้าน้ำครับ
ไงมึง
รอครับหัวหานลืมออกมา
บ่มีเงินซื้อ
หัวหานลืมออกมาครับ
บ่มีเงินซื้อว่าหาครับ
ครับ ทางนี้ครับเบิ่งซิซากาครับไปไพ่ ดูผู้สิลงน้ำมาคน คือสิคักจะน้อวันนี้คน เอา กำลังหวานครับพี่น้อง เอาเวิร์ดชัวโอ้โห เบิ่งครับ สังเกตเบิ่งก่อน เอ้ย
ลงวันดานั้นนี่วันต่อไป
หวานลงไปแล้วครับ
วันนี้ดานั้นก่อน
วันนี้กำลังเริ่มงมแล้วครับ ได้แล้วครับได้มาแล้วครับนะ ครับ กำลังได้มาครับ งมอยู่งมอยู่พี่น้อง ยายไผ่กับยุคสร้างหนึ่งเหรอครับ เอาเอา ลุ้นกันครับ ที่ได้ครับบ่ได้ครับ
เอาถุงมาสี่แล้ว
เดี๋ยวเร็วเอาถุงไปใส่เร็ว ถุงไปใส่ทางผุนเลย ตุนบ่ ตุนบ่ เอาละครับวันเอา ไปแล้วครับ เอาได้แล้วครับ กำลังปลด เอา เอกตัวแล้ว สามแล้วสี่แล้ว สามสี่ตัวแล้วครับพ่อได้อยู่ได้กินแล้วเอาฟังหนึ่งไหมปลายัง
ไอ้เอามา
ไปไปตาก่อนนะ
ปลานินเอาเอา
ปลา
ปลานินปลานิน เอา เอาอีกแล้วเอา คือคือคือแล้วคือแล้วมัน ครับครับ คือคือมันมันละห้องมัน แหนี่ก่อนนี่แหนี่ใหญ่เด่น แหด่างมันแหเอ็นมันใหญ่เอา เอา
หน่อยปล่อย
ตัวหน่อยว่าต้องเอามัน
เดี๋ยวก่อนมานี่หรอกมันนั่นบ่ จับมังงมตัวนี้นี่
เอา
เออเอามาถุงมา
เอาเอา โอ้โอ้โอ้ตัวนี้อู้น้ำ
โอ้คุณหัวไปจ่อยขาดที่นั่น
โอ้ย
ขาดแล้วข่อยอุตส่าห์หาคนเดียว
ปลายังมัน
ปลาคอ
ปลาคอ
ต้องขาม
โอ้ เอา
ได้เนาะ
เออ แหอยู่ทางหนึ่งสิมาเจ็บเน็กที่แหนทางหนึ่งยังไง เป็นไง จุดแล้วเอา เอาละพี่น้องวันเนาะได้ลุ้นกันแล้ว เอา น้ำพอดีพองามเลย
หินพอโต
เอาเอาเอา
น้องไง
สูนไป
ไอ้ไอ้เอาถุงไปให้ตา
เร็วเร็วเร็วถุงเร็ว เอาเร็ว เร็วเร็วอย่าเล่นน้ำเร็วเร็ว ถุงใส่ปลาเร็ว เร็วเร็ว โอ้เหี่ยวหักโอ้ดีแล้วโอ้ไปพ้นเลยไปเลยไปขึ้นฟังขึ้นฟัง ไปเลยไปฟังเร็วอย่าเหยียบแห
ฟังยังฟัง
บอกง่ายไปลูกหลานก็ได้ว่า
ฟัง
โอ้ ไปแล้ว
มันยืนใส่ที่
อืม
ตา
โอ้เถียงปลาตัวนี้นี่ อืม
อย่าลงมา อย่าลงไปล่างสิ
แหงว่าวไทยว่าของอยู่หั่นนะว่าไงเพิ่นว่า ว่าสิว่าอย่าลงไปล่างสิ
ไปแล้ว
ไปแล้วนุ่น เอาละเอาละพี่น้องเอา
มึงจะลงไปเลย
เดี๋ยวคักอยู่ เอาเอา
ตายน้ำเนี่ยมึง มามาปามตายนี่
เอาปลา บ่ต้องนั่นดอกดินแล้วดินแล้วเอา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 ไปยัง
ไปไปเอาปลา
เอาเอา
มาลงมา
ไปยังล่ะ ไปยังล่ะพี่ เอาเอา
ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้ หืม
ปลาช่อนปลาช่อน
เออครับพี่น้องเอ้ยเอาเอา
มามา
เร็วเร็ว ทางนั้นก็เต้นแซวแล้ว เอามาสูบใส่หวนเออเอา
อู้ไฟไหม
เอา
ไฟยังไง
เน็กเน็กเตียนเน็กเตียนไว้
โอ้เน็กตีเลยเน็กตีเลยทางเน็กตีเลย
เน็กเตียนไว้
เอาไม่ต้องลงลก
อู้อย่าตกใจเด้อ
เออ
ตัวนี้อย่าตกใจผมจะเอาขึ้นได้บ่
ใส่ ใส่
โคตรใหญ่เลย
โคตรใหญ่เลย
ให้มันได้ก่อน
โอ้ยจับดีไปอยู่นี่
โอ้ จับจับไปวะ จับเราหอบขึ้นฟังเลยนะ
เออ
เจ้าได้ปะ
แต่จะเอาขึ้นได้บ่แค่นั้น
หอบจกจกปากมันจกเหนียงมัน
ป้าไม่ยังบุนี่
เจ้าได้ปะให้บ่ได้ปล่อยไปเอาให้
ปลา ปลานวลจันทร์บ่รุ่นครับวัน ว่าปลาตัวใหญ่ครับวันนั้นสิเอาไรหรือบ่ได้
ขึ้นฝั่ง
เอา พี่น้องเอ้ย
ได้ไป
โอ้ยหักปลา
โอ้ย
เอาได้บ่ให้บ่ได้เดี๋ยวพอเดี๋ยว
เอาเอาเอาซอยกัน เดี๋ยวออกไปแล้ว
ได้ไปตัว
เอาแล้วครับมัน
แหอยู่
เอาเลยบ่ต้องนั่นบ่ต้องนั่นเอาขึ้นขึ้นไกลไกลไป
เออ
เบิบเอาเอาละพี่น้องมัน
แปลลูกแปลแปลสิ
โอ้จับโซ่จับโซ่โอ้เดี๋ยวโอ้
ใครเต้นของเลยวะ
ของจริงเลยครับ ปลานวลจันทร์ครับ พี่น้องมันโอ้ย
เอาใส่ตัว
ขนาดเลยเอา ตัวนั้นครับพี่น้องโอ้ปลาลายครับพี่
ไอ้เอาไปใส่น้ำมันตัวนั้น
เอาไอ้เอา ไป โอ้ย โอ้เข้าตา โอ้ย ตัวใหญ่อยู่หุ่นครับเร็ว
แม่ทักบ่ออก
บ่ดอกนี้กินไปบ่ดอกมันเป็นหลุมก็ไง
อู้เหยียบไปยังวะ โอ้ โอ้กองอยู่นี่เลยปลา ตะเพียน สามสี่หาตัวอยู่ในนี่
นี่หัวงวบตัว
ตีนแหนี่
เหยียบแห้งเหี้ยขาดแห้งงวบ
ครับปลานิ่น โอ้ผลขึ้นฟังอีกแล้วครับโอ้ พี่น้องผล ไปแล้วไปแล้วปลานิ่น โอ้
ปลาใหญ่ตัวนี้นะหันเด้
ปลาปลาใหญ่ครับตัวนี้ครับ เขาขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว โอ้ปลาใน อึบโอ้ยขาขนาดเลยเลย
ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่ะ ตะเพียน โอ้ คักคักคัก
ว่าจะได้ปลาคอดิ
นี่ครับ หมดเอาอยู่คน
ปลาคอ
ปลาคอ
ตัวใหญ่
โอ้ยไง
แขนนี่วะ
น้ำแขนมา
ตัวมันออกไปตีมใหญ่แฮะ
ได้ขึ้นไหมแล้วครับปลาคอครับโอ้ โอ้
ดึงแหมาดึงดึงกินมาเนี่ย
กำลังสิเอาบอลนี่ครับ เอาเอาถือของใหญ่ขึ้นมาแล้วเอาของใหญ่ขึ้นมา ครับครับเอาขึ้นมาแล้ววัน แต่เบิ้งครับแต่รุ่นกันครับ โว้ โอ้ว้าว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  โอ้ยอย่าบ่ได้ครับโอ้ย พี่น้องเอ้ยวันเอาเอาเอา เอาล่ะว้า ว้าไอ้เอ้ย
ได้แล้ว
ว้า พี่น้อง เดี๋ยว โอ้ยครับครับครับพี่น้องเอ้ย
ได้เลย
เอ้ยตาตัวมาขึ้นมาเดี๋ยวยืน ยืน
จับดีๆไหม
โอ้ครับพี่น้องคน โอ้น้องไก่ซ้ำอย่ามันซ้ำน้องไก่ครับ โอ้ยพี่น้องไก่คน โอ้ยซ้ำน้องไก่ละเอาเอาลง ของไงครับโอ๊บเอาตัวนั้นเด็กเนี่ย
ตัวนี้ต้องจับ
เร็ว เอาเลย เอาซ้ายโอ้พี่น้อง
ตัวลงมาทับพอดีเลยว่ะ
ของไงครับ
กำลังสิโยนได้คนนึง
เอา โอ้ได้ขึ้นมาอีกแล้วครับ
ตัวนี้ตัวน้อย
กำลังกำลังก็เอาขึ้นมาอีกครับพี่น้อง เอือบ เอือบ ครับ โอ้ พี่น้องเลย นี่หมานหมานครับหมานปลาครับ โอ้ยพี่น้องเลย ครับโอ้ พี่น้อง ถุงมาใส่ ถุงมาใส่เลย ครับพี่น้อง ได้ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้พี่น้องเลย อืม จับใส่ถุงเร็ว
เต็มทุกปุ๋ย
น้อง
ตัวนี้มันกัดบัว
บ่กัด
ปลานินบ่เห็นไหม
ปลามีฟัน เออ
ขาวปลา
เออโอ้ไปแล้ว เร็ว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 จับใส่ถุง เร็วเร็ว จับใส่ กำคอ กำคอ ยังเว่าไทยว่าเป็นอยู่กำคอเร็ว ล่ะครับพี่น้องกะได้พ่อได้กินอยู่ครับได้หลายโลอยู่ ปลาใหญ่ก็ได้หลายครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ ทำนี่แหละครับมาหาอยู่หากินครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะครับช่องพญเขียวพากินพามวน สวัสดีครับ พี่น้องได้อยู่ปลา ได้หลายโลอยู่ครับก็ได้ สองถุงปุ๋ยผลละนี่ พี่น้อง สองถุงปุ๋ย คุ้มอยู่ ครับมาหาอยู่หากิน